ประวัติของแม่จริง ๆ แล้วอะแม่เริ่มจากอะไรอะ
เพื่อนมาหันซ้ายหันขวา โอ้ my god ทูนหัว หัวตาหลุด บีบไปอีกก็ได้นะคะ ฉันรวย
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ L'Officiel Underground นะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ค่ะ ที่เราจะมาพบกับรายการ L'Officiel Underground Beauty ค่ะ กับแขกรับเชิญปังๆ ความคิดปังๆ มุมมองปังๆ ของแขกรับเชิญวันนี้ คนนี้คือคนจริงของจริงจริง ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นใคร เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับเขาที่นี่ค่ะ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ค่ะ ตอนนี้เขารอเราอยู่ที่ข้างบนห้องแล้วเราไปหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะตะกี้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเชิญทางนี้ก่อนเลยค่ะ
หล่อนมาทำอะไรอ่ะ
ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะเดี๋ยวจะจำกันไม่ได้นะคะได้ข่าวมาว่าวันนี้แขกรับเชิญเอาเลิศหรูอลังการหนูก็เลยขอพี่ก๊อฟว่าหนูอยากให้เขาแต่งหน้าให้หนูคุณแม่
อ้าว หล่อน แม่จะบอกได้เลยว่าแขกรับเชิญคนนี้นะ เป็นคนที่แบบ หนึ่งในตองอูจริงๆเดี๋ยวจะลองก่อนนะ
เนี่ย อย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าเขาจะยอมหรือเปล่า ไปหาเขาก่อนเลยไหมล่ะ
ได้ เดี๋ยวแม่ต้องวัดใครก่อน
วัดค่าย พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราวันนี้พี่ป้อมวินิจค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออกระเริกเออกระเริก ช่วงโควิดเป็นไงบ้างแม่ช่วงโควิด
โอ้โห ช่วงโควิดเนี้ยก็ถือโอกาสไปหาแรงบันดาลใจในการ ทำงานต่อๆไป
อ๋อ
ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเกี่ยวกับการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยทำงานมาแบบ10
อืม
กว่าปีเนี้ยเพิ่งจะได้มาคิดทบทวนตัวเองช่วงอันนี้นะ
ก็แม่วิ่งงานเหมือนแม่มีหนี้เยอะอ่ะแม่อยากรู้ดีกว่าวันนี้ในรายการ
เออ
L'Officiel Underground Beauty เนี่ยจะต้องบอกว่ามันไม่ได้มาพูดแต่เรื่องแบบความงามลิปสติกแป้งตลับเลยเฉยๆ
อ่ะฮะ
เราอยากรู้ว่า
ดีนะ
ประวัติของแม่จริง ๆ แล้วอ่ะแม่เริ่มจากอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วเริ่มจากแบบ เราไม่ได้รู้ตัวหรอกเพราะว่าอย่างตอนเด็กๆเลยเราก็ชอบแบบเฮ้ยเห็นเครื่องสำอางมันโอเคโดยที่ไม่รู้ยังไงก็แอบเก็บในกระเป๋าโดยที่ยังไม่ได้ใช้
น้องชมบอกแม่จบอะไรนะ
พอช่าง
เออ เพราะว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นตัวฝึก
ทำงานมันก็คือการจัดวางองค์ประกอบต่างๆอย่างเรื่องเส้นก็คือองค์ประกอบอย่างหนึ่งสี
อืม
ค่ะ
มันก็คือองค์ประกอบอย่างหนึ่งแล้วก็มันบวกกับเราแต่งหน้าผู้หญิงเนี่ย
อืม
อืม
คือแน่นอนแต่งผู้หญิงมันต้องให้ผู้หญิงสวยอย่างนี้ไง
จริงๆมันก็ไปได้หลายแขนงไงแม่ป้อมทำไมมันถึงมาลงที่ช่างแต่งหน้า
เออ แล้วจับพลัดจับผลูยังไง
ก็คือเดี๋ยวเอาง่ายๆสั้นๆเลยนะคือเรื่องของเรื่องคือตอนที่ฉันเรียนเพาะช่างอ่ะรุ่นพี่ก็อยากให้เราเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ย5
อ่ะ
4 3 2 1อะไรเงี้ยแต่สมัยก่อนเชื่อป่ะมานั่งคุยอะไรอย่างงี้ไม่ได้เป็นคนขี้อายมากเราก็ไม่รู้ทำอะไรบอกกูกราบละขอแบบไปทำอะไรก็ได้ไปแต่งหน้าก็ได้โดยที่เราพูดไปอย่างนั้นโดยที่
อ๋อ อืม อ่า อืม ไม่ได้คิดอะไร
อ๋อแค่ไม่อยาก
แต่งไม่เป็น
เออ
อืม
ปรากฏว่าครั้งแรกที่แต่งหน้าแล้วก็
นั้นเลย
feedback ดี
ได้เงินไหมแม่
ไม่ได้ตังค์คืองาน
อ๋อเหรอ
งานงานศิลป์
ก็คือเนี่ยเห็นไหมคะ
โรงเรียน
โรงเรียนปะ
ช่างแต่งหน้าระดับประเทศระดับโลกของเราวันแรกงานแรกคือไม่ได้เงินนะคะ แล้วงานแรกในวงการบันเทิงคืออะไรอะแม่
แต่งหนังสือ The Boy หายสาบสูญไปแล้วเป็นคอลัมน์ beauty เล็กๆซึ่งจริงๆไม่ใช่หรอกเขาก็อยากให้หาคนมาแต่งหน้าฟรีในคอลัมน์นั่นแหละ
อ๋อ เออ เออแล้วแม่รู้สึกไหมว่ามียานไหมแบบโอ๊ยหรือว่ากูต้องเป็นช่างแต่งหน้าแล้วตรงนี้
ตอนนั้นยังไม่มีเพียงแต่ตอนนั้นไม่ได้มีเพราะว่าสมัย
เป็นเจนยานทิพย์อย่างเงี้ย
ไม่ใช่สมัยก่อนมันไม่มีแบบ makeup artist
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะก็จะได้แบบ400บ้าง
อืม อืม
โอ้ตายละ
500 บ้าง900บ้างคือเงินที่ได้จากตรงนั้นฉันไม่เคยเอามาใช้นะ เราอ่ะมีความคิดแค่ว่าเอ้ยไปซื้อ รองพื้นกระปุกหนึ่งเพิ่ม option แบบเผื่อที่ว่าเสริมให้ผู้หญิงสวยแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
เราไม่ได้ว่าอยู่ดีฉันก็แต่งไปลืมหูลืมตื่นมาไปแต่งหน้าไม่นะอย่างสมัยก่อนอ่ะฉันก็เป็นคนแบบชอบดู magazine เมืองนอก
อ๋อ
ชอบดูแต่ดาราเมืองนอก
หัวสูงแต่เด็ก
พวก ad ของ Shiseido อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ชอบอยู่คนหนึ่งก็คือเขาเป็นครีเอทีฟของ creative director ของ Shiseido สมัยก่อน ชื่อคุณเซิร์ชลูแตงเขาเป็นไอดอลของเราแล้วเขาก็เป็นแบบต้นแบบของเราคือเราชอบงานเริ่มจากเราชอบงานเขาก่อนจบมาเนี่ยเราก็ยังรักในงานที่เราเรียนอยู่คือออกแบบ
อ่า
textile เป็นวิศวกรโครงสร้างผ้า
บ่อยมาก บ่อยทูเมน
ยังไงนะคะแม่
ไม่ใช่อีบ้า
เริ่มไม่เข้าใจได้ยังไงนะคะแม่
พอฉันบอกวิศวกรโครงสร้างผ้านางก็ไปนึกถึงพวกแบกปูนโบกตึก
ใส่หมวกสีส้มใส่ชุดกราวเดินถือไม้ที
อุบาทเห็นป่ะ จบมาฉันก็ไปนั่งทำงานอยู่ในสำเพ็งต้อง2 ปีนะออกแบบโครงสร้างผ้าเนี่ยแหละแล้วก็ออกแบบลายผ้าแล้วก็เราก็จะต้องคุยกับโรงงานทอผ้าในการเจรจาเรื่องราคา
อ๋อในส่วนนี้
อืม
ต้นทุนนู่นนี่นั่นสมัยก่อนในสำเพ็งฉันฮอตมากผ้าฉันขายดีที่สุด
อืม
อ่ะปรบมือ
แม่ชมเจอกับพี่ป้อมได้ยังไงอะ
เจอกันครั้งแรกที่ Dream World ถ่ายหนังสือดาราเล่มหนึ่ง
ไปเล่นเหรออ๋อนึกว่าไปเล่นรถไฟเหาะ
โอ้โหตายละอารมณ์
ไปด้วยกัน
หรือว่าไปเล่นรถไฟเหาะแล้วแม่
ไหนกูไปเล่นรถไฟเหาะ Dream World
ป้อมเห็นอ๋ออีนี่สวยว่าแต่งหน้าให้อ๋อ
ไม่เจอนางครั้งแรกที่ Dream World ถ่ายหนังสือดาราเล่มหนึ่ง
อ่าฮะ
ปกหน้าคว่ำไหมฮะตอนนั้น
ความลืม แต่ว่าหน้านางสวยมากนางเอาไปหาแม่น็อตแล้วนางก็สรุปว่านางอาจจะต้องแบบมีช่างประจำที่แบบว่าแต่งกันนู่นนี่นั่นแล้วคราวนี้แม่น็อตเขาบอกเออเอาป้อมวินิจสิ
เออ ป้อมสิ
อ๋อ
ถูกแล้วก็สวย
อืม เพื่อนฉันเองอีก
ก็เลยแบบว่ายาวนานมาถึงทุกวันนี้จนมีลูกอ่ะจนแต่งแต่งอยู่ลูกมานั่งตักแล้วก็มองนะ
จะแต่งเมียแล้วไปแต่งผัวด้วยแม่
อ๋ออีอาล่าสุดไปแต่งงานโหผมชอบมากครับคิ้วโอ้
อืม <laughs>
แม่ชมกับฉันนะเป็นคู่ที่แบบสามารถกล้าแต่งอะไรที่
คือชมก็หลับตาอย่างเงี้ย
มนุษย์เขาไม่ค่อยแต่งอ่ะ
พอชมหลับตาเสร็จลืมตามาเปลี่ยนชุดค่ะแล้วก็ไม่ไปเลยไม่เคยดูกระจกเลย
เออนางไม่เคยดูนางเป็นคน
ใช่
หรอ
แบบว่าเออ
ไม่เคยมาแบบ แม่ทำอะไรจะทำอย่างเงี้ยคือนิดเดียวคือตอนแบบ
ไม่เคย
ไม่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 ใช่แม่เขาจะมีวิธีนี้คืออะไรรู้ป่ะ
อาเซตรี
แม่ทำยังไงอะ
ค่ะ
เขาเรียกการซึมซับ การซึมซับโดยที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ต้องใช้ความพยายามมากแต่ว่ามันแต่งกันทุกวันเขาค่อยๆซึมซับแม้กระทั่งการลง
จริง
อ๋อ
บำรุงนางเองยังเป็นคนบอกเลยว่าเฮ้ยติดการลงแบบเซรั่มเยอะๆมาจากเรา
ใช่
พอแม่ป้อมพูดถึง item เยอะๆอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรู้เนาะเขาเป็นตัวแทนทางบ้านได้ไหมคะ
ชาวบ้านหนึ่ง
ชาวบ้านหนึ่งแม่เป็นชาวบ้าน
อืม
โอ้ย
สอง
ทั้ง
ได้
โอเคไหม
ประเทศได้ไหมคะ
เอ
ได้
ระดับนี้
อ
หนูอยากรู้
ไม่ทำกับทางบ้านค่ะ
โอ๊
เขาเรียกว่าถ้าพูดถึงพี่ป้อมเนี่ยผลิตภัณฑ์
อืม
5 อย่างเนี่ยที่พี่ป้อมแบบทุกหน้าที่พี่ป้อมแต่งเนี่ยขาด
ต้อง
ขาดไม่
ไม่ได้
มี
ได้
เลยเนี่ย
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตีลังกาให้ดูก่อน
เอาแจ็คกี้เริ่ม
ตีไม่เป็น
แหมโยนเก่งนะคะ
เมื่อกี้ว่ากูตีเป็นมาแม่ไปดูกัน
อ่ะมา
อ่ะโอเค
ไป
คุณแม่
โอ้ยแม่ได้หรือยังอ่
มาเลย
3 ชั่วโมงผ่านไปเขาได้หรือยังคะเอาเลยไหมเริ่มเลยไหม
ะ อย่างแรกเลยชิ้นแรกเลยที่แม่รู้สึกขาดไม่ได้จริงๆแล้วเป็น item เด็ดของคุณแม่จริง
ณตอนนี้
อันนี้คือ YSL Pure Shot เป็น Hydra Bounce Lotion Essence Essence in Lotion Essence in Lotion เข้าไปอีก
อุ้ยมันเป็นน้ำคุณแม่
ใช่ มันเป็นนะก็หวานบอกแล้วว่าพี่ป้องมาชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นพวกเซรั่มโลชั่นเป็นน้ำ
ใช่เพราะว่าน้ำมันเป็นสิ่งที่ซึมเข้าผิวได้ดีที่สุดจะงอกไป
อุ๊ยกลิ่นดี กลิ่น
1.1 ถ้าใช้คู่กันก็คือโอ้ตาย
นี่คืออะไรคะแม่ YSL Pure Shot Perfect Plumper Cream มันคืออะไรอ่ะแม่
ไอตัวนี้เวลาถ่ายงานผิวนะจ๊ะนวดแล้ว texture แล้วเข้ากล้องคือสวยมากเพราะ
โอเค
ลงไปหนึ่งลงไป
ว่า รวมเป็น
เอามาด้วยกัน
หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
เพราะว่านี่ป้อมวินิช
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคอ่ะอันดับสองอันดับสอง
อ่ะ
นี่คือ primer ก็คือ Clé de Peau
ถูกต้อง
เป็น primer ใช่ไหมคะ
ตัวนี้นี่เขาเน้นเรื่องการเนียนเรียบเป็นพิเศษก็คือมันเป็น
อ่ะลองต่อ อ๋อมันทำให้นวลขึ
makeup base
้ น
นั่นแหละอันนี้ตัวเดียวคุมมันแล้วก็เน้นเรื่องการเนียนเรียบเลย
แต่ดีเลย อันดับ3 Giorgio Armani Fluid Sheer
ใครอยากหน้าเด็กใช้ตัวนี้เลย
อ่ะตายแล้วแจ็คกี้
ผิวจะเป็นชมพูนมเย็นบีบไปอีกก็ได้นะคะฉันรวย
อ๋อโอเค
<laughs> นี่คือ
เลย
Benefit Cookie
super highlight ยิ่งกว่าซูเปอร์วาเลนไทน์นะคะไฮไลท์ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็คือลงแบบสันจมูกก็เป็นไฮไลท์ลงนะหัวตาก็เป็นไฟตัดหมอกหรือไฟซีนอนอะไรได้หมดคือ
ได้ค่ะ
มันเป็น
ทาไปแล้วแล้วเหมือน
มนุษย์ทองคำอ่ะ
ไม่เหมือนน้ำอยู่บนหน้าเลยมันจะแบบแพร
และอันนี้คือของอะไรคะ
ว
ของเมเบลี
แม่
ๆอันนี้
น
Maybelline
Maybelline ใครที่แบบปัดไปแล้วรู้สึกหน้าหมองๆอย่างบางทีสีทองต้องยอมรับบางที
มาดูบางทีมันเหนื่อยใช่ไหมแม่
มันหมองเพราะว่าในทองมันมี base เหลืองซึ่งบางคนนะมันแบบมันมี base เทาอยู่พอมันไปเจอไกลปุ๊บมันก็จะเละตุ้มเป๊ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราปรับให้มันแบบมีสีของ
เอาค่ะ
pink gold มากขึ้น
ค่ะ
เห็นไหมเวลา
นี่คือความรู้ด้วยนะเวลาลงอ่ะ
อ๋อ
อะไรที่มัน pink gold ปุ๊บราคาเพิ่ม
ใช่ไหมคะแม่
หน้าเราก็เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
เอาเถอะแม่เอามีอะไรแม่อยากชอบอีกแม่เอามาเลย
มัสคาร่าปัดคิ้วแล้วกันที่พวกเธอไปหากันทั่วโลก
อ๋อลังโคม
คิ้วเนี่ยอธิบายยาว
ใช่ไหมฮะ
โอ้
อ่ะ
ย
ต้องเป็น EP เกี่ยวกับคิ้วแล้ว
กี่อันแล้ววะ
นี่คือ Lip Glow จาก Dior ซึ่งดีมากอยู่แล้ว
ก็คือ มันมีคอลลาเจนสูตรลับเฉพาะของเขาเลยสูตรเฉพาะของ
Lip Glow Oil
Dior ก็ซึ่งมันจะช่วยแบบเติมเต็มเรื่องร่องปากอยู่แล้ว hyaluronic อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วพวกฟิลเลอร์ช่วยเติมเต็มได้ไหมคะ
ลืม ทาได้เลยจ้ะ
เพราะแม่รวยอยู่แล้วไงแม่บอก
เพราะแม่รวย
เรา rich
ควักเยอะๆค่ะเพราะแม่รวย
มาในส่วนของอายไลเนอร์แล้วกันเราก็ใช้
อะอะไรเนอะ
อายไลเนอร์และมัสคาร่าเลยสาวๆต้องแบบ
โอ้หนูชอบ
ดูสิคะเยินมากปลายแตก
เยินจริง
อ่ะอันนี้หนูเห็น
อันนี้คือของมาจอริก้ามาจอก้า
ปอกถลอก คือที่มาเวลาเราจะเลือกใช้ product เนี่ยมันต้องตอบโจทย์ในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราแต่งหน้าเจ้าสาวอ่ะเจ้าสาวชอบร้องไห้
ใช่ crying วันสำคัญเขาวัน
อ๋อใช่ใช่
เพื่อนมาหันซ้ายหันขวา โอ้ my god คือแบบว้าวหัวตาหลุด
จริง
อันเนี้ยอยู่ยาวมาก แล้วก็อันนี้ก็คือที่ของด
โอเค
Dolce and Gabbana
อเช่ก็คือสีมันสวยมันไม่ได้ดำมาก
อันนี้คืออะไรคะแม่อายไลเนอร์เหมือนกัน
อายไลเนอร์ก็คือเอาไว้เก็บลูกตาที่แท้จริง
อ๋อ คืออันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นอายไลเนอร์ที่แบบแม่ชื่นชอบไม่สีน้ำตาลอันนี้คือเป็นดินสอเขียนขอบตา
ถูกต้องสี Teddy สี Teddy อันเนี้
ชื่อสีเท็ดดี้อ๋อ
จริงเหรอคะคุณแม่
ยฉันไปซื้อที่ LA ใน
อู้ ฉันนี่ลองกินเลยอีกรอบเลยอะแม
อ่ะเดี๋ยว่ฉันจะทำเสียงแม่เสียงฉันร้องกรี๊ดเลย
Pure Pigment Eyeshadow Silver Dollar
Silver Dollar นะ ฉันตามหาสีฮอ
J401
401อันนี้เราจะได้ลิปสติกหรือยังอะแม่
เอาแล้วกัน เนี่ยมาละ
อันนี้คือ Drama Matte
อืม
505 คือมันเป็นแดงที่แบบสวยแล้วมันแดงไม่แก่แล้วชอบเนื้อ
505
matte แล้วเราก็ใช้ไอ้พวก lip gloss พวกเนี้ย
อ๋อ
ใน
ครับ
แต่งเต
การแบบว่า create texture ต่างๆได้ตามที่เราต้องการแค่นั้นเอง
ิ ม อื ม
อยากให้แม่แนะนำนิดนึงแบบเผื่อบางคนไม่กล้าแดงเขาจะมีนูดที่แบบไม่ป่วย
แค่แนะนำไปส่วนตัวนี่ก็เต็มถาดแล้วจะเอาอีกอันหนึ่งเหรอ โอ้โห
ใช่แนะนำแบบนูดไม่ป่วยนูดไม่ป่วยอะแม่
หนูให้เวลาหนูให้เวลาแม่
นูดเนี่ยมันก็คือสีที่มันเป็นสีที่มันมาจาก skin tone ของผิวเราเอง แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบแพ็กเกจ limited edition
นี่คืออะไรคะ
ตัวนี้ที่ฉันโกรธมาก เวลาเราใช้แล้วคนไปซื้อตามแล้วแบบฉันกลับไปซื้ออีกทีชอบหมด
ดร GL
ทำไมรู้ป่ะเวลาเรากันแดดเนี่ย อุณหภูมิมันร้อน พอเราฉีดไปปุ๊บ นางลดอุณหภูมิบนหน้าเรา
อ๋อเพราะเขาเป็นน้ำเขาเป็นน้ำแร
ถูกต้อง
่
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่จะต้องมีนะคะคุณ
อ่ะ
ที่เราจะต้องมีจริงๆ
แม่ อาจจบไปสำหรับ
ปรบมือให้คุณแม่จริงๆค่ะ
item
เยี่ยมยอดมาก
ดีงามมาก
คือมันลดอันเนี้ย เราใช้แบบตลอด
จริงแม่
หนูขอโทรศัพท์มาถ่ายรูปก่อน
เราก็แกล้งแจ็คกี้นิดนึงค่ะแจ็คกี้เนี่ยไปล้างหน้าหมดเลยแล้วเดี๋ยวให้พี่ป้อมเนี่ยแต่งด้วย makeup ที่พี่ป้อมเลือกแล้วว่าเป็น item เด็ดของพี่ป้อมจริงๆเราไปดูกันค่ะว่าการแต่งหน้าของพี่ป้อมให้น้องแจ็คกี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่น้องแจ็คกี้เนี่ยได้พี่ป้อมแต่งหน้าให้เราไปดูกันค่ะว่าฝันของน้องจะเป็นจริงหรือเปล่า